สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ เกม One Punch Man The Strongest Man นะครับ อันนี้เป็น เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า ถ้าคุณคิดว่าเซิร์ฟเอเชียหรือเซิร์ฟไทยที่เราเรียกกันอะที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับ มัน คาดเดาไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยคาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่า คุณมาดูนะ ตัวละครที่ให้เราสุ่มนะเวลาเนี้ยต้นเดือนอะ ตัวละครต้นเดือนเป็นแฟลชประกายแสงครับทุกคน คิดดูดิ ไม่เป็นแฟลชประกายแสงอะข้ามตั้งกี่ตัวครับ เนี่ยแฟลชยังมีให้สุ่มอยู่นะครับ แล้วก็รอบกลางเดือนของญี่ปุ่น อันนี้เป็นโบลอสนะครับโบลอส ซึ่ง วันนี้ผมจะไม่สุ่มแฟลชนะครับ ผมจะมาสุ่มโบลอสนะครับ เพราะว่าโบลอสเนี่ยเป็น ตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะชอบ แล้วประเด็นคือเซิร์ฟเอเชียผมกดสุ่มไม่ได้ แล้วก็กดสุ่มไม่ทันด้วยนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวจะมา สุ่มโบลอสนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ตัวต้นเดือนกับตัวกลางเดือนอ่ะ คือมันรอบมันชนกันเลยอ่ะทุกคน <laughs> รอบมันชนกันเลยว่ะนะครับ ตอนนี้แฟลชก็ยังมีอยู่ให้สุ่มอยู่นะ แต่ผมไม่สนใจหรอก ผมจะมาสุ่มโบลอสเขาข้ามไปหลายตัวมากนะทุกคน คือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เดือนที่แล้วมันยังเป็นเมทัลไนท์อยู่เลยนะครับ แล้วเขาข้ามแบบเขาข้ามซิลเวอร์แฟงอ่ะ เขาข้าม ซอมบี้แมน เขาข้ามกาโร่อ่ะ เขาข้าม3เดือนเลยอ่ะ แต่ของ เซิร์ฟเอเชียที่เราเล่นกันอยู่อ่ะ ถ้าถามว่ามันคาดเดาไม่ได้ไหม มันก็ คือผมว่ามันคาดเดาได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเอเชียที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย คือแบบ มันก็ไม่ได้ ผิดแปลกไปจากเซิร์ฟจีนเยอะอะพวกถ้าเราไม่นับที่เขาข้ามกระบองเหล็กอะนะ ไอตัวอื่นมันก็เรียงตามเซิร์ฟจีนเลย แต่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย มันไม่เรียงตามเซิร์ฟจีนเลยครับ มันเหมือนอยากเอาตัวไหนเข้าก็เอาเข้าเลยอะ ก็เลยถ้าใครที่จะเล่นเซิร์ฟนี้ก็แบบจริงจังอะ ถ้าคิดที่จะดองตั๋วค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าตัวต่อไปมันจะเป็นตัวอะไรไง โอเค วันนี้ผมจะมาสุ่มโบลอสนะครับ เราพูดมากแล้ว เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้ว เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบนะครับ เพราะว่ามันเท่ นะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม 47 ใบนะครับ เพราะว่าตั๋วผมมีแค่ 47 ใบ แล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย มีให้ซื้อตั๋วดำแค่รอบเดียว เดือนละรอบเท่านั้นนะครับ โอเค ก็น่าจะได้ 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับ 7 ใบ 7 ใบแรกนะครับ ลดราคา โอเค
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ตามะต่อยกดค้าง เปี้ยง มีสีเหลืองเปล่า เฮ้ย สีเหลืองมาเหรอทุกคน ได้เลยปะเนี่ยโบลอส ออกเลยวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะวัคซีนแมนวะเนี่ยชื่อยาวอย่างงี้ เฮ้ย
いい動きだ。
โบลอนออกทุกคน10 ใบแรก
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
<laughs> เอาเรื่องครับ
全宇宙の覇者ボロスというものだ。
เอาเรื่อง เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยออกเลยทุกคน10ใบแรก เฮ้ย ผมหยุดเปิดดีปะ หยุดเปิดดีปะวะคือผมอยากได้รูปร่างเขาด้วยนะครับรูปร่างเขาอยู่ไหนวะ เนี่ยรูปร่างมันต้องเปิด5 step อะ เนี่ยใช้ทั้ง40อยากได้รูปร่างด้วยอะ โอเคเอาเป็นว่าผมขอเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะผมอยากได้รูปร่างเขาด้วยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ จัดไปเลยแล้วกันเฮ้ยโบลอสออกตั้งแต่10ใบแรกอะ
俺の街に落ちてんじゃ
เพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้จริงจังอยู่แล้ว เฮ้ยออกแต่10ใบแรกเลยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอย่าบอกนะ โบลอสออก2ตัวเลยเหรอ ตัวอะไรครับ เฮ้ยออก2ตัวติดแล้วปะเนี่ย
いい動きだ。
เฮ้ย ทุกคน
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
โบลอสออก 2ตัวติด
全宇宙の覇者ボロスというものだ。
เฮ้ย โบลอสออก2ตัวติดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเซิร์ฟนี้มันจะแจกเกินไปแล้วมันจะแจกเกินไปแล้ว โอ้โห ไม่เกลือนะครับไม่เกลือเลยผมบอกให้คลิปนี้มาอีกตัวปะ 3ตัวติดแล้วปะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
<laughs> มันจะเวอร์ไปแล้วครับ เฮ้ย2ตัวติดเลยอะโบลอส ไม่คุ้มนะเนี่ย เฮ้ย ออก2ตัวติดเลยเหรอ โอ้โห มาครับ อีกครั้งหนึ่งนะผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รูปร่างนะครับต้องการรูปร่างด้วยนะครับโบลอส
俺の街に落ちてんじゃ
โอ้โห ออก2ตัวติดเลย โอเค เปิดแค่นี้พอนะครับ กี่ใบวะเนี่ย37ใบวะ
早速調査を始めますか。
น่าจะประมาณ37ใบนะผมเปิดไปก็ พอละเดี๋ยวเก็บไว้ ตัวอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวขอซื้อรูปร่างของเขาก่อน โอเค เซิร์ฟไทยผมไม่ได้นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นผมได้2ตัวติดเลยว่ะ มันเป็นตัวละครที่ คือมันเท่นะครับโบลอสเนี่ยรูปร่างมันก็เท่นะนี่ ไม่ออก2ตัวติดอะทุกคนเป็นไปได้ว่ะ ผมไม่เคยเปิดเซิร์ฟเอเชียแล้วได้ตัวดำแบบ SSR ในตู้มันอะ2ตัวติดเลยนะไอ้พวกตู้ตัวดำอะ คือได้ตัวเดียวก็เก่งแล้วครับอันนี้ได้2ตัวติด เฮ้ย ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับโบลอสออกนะครับ ไหนว่าโบลอสนี่นะครับ
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
ออกเดี๋ยวผมค่อย อัพแล้วกันเซิร์
そのために来たんだ。
ฟเอเชียผมเปิดไม่ทันนะครับ เปิดไม่ได้ เปิดทันแต่เปิดไม่ได้ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ไปแล้วครับ